เอาละครับผมก็สวัสดีครับผม Shadow TH ครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการใช้ใบทองที่เราเก็บไว้ <coughs> เกือบ 400 ใบนะฮะก็ ไปที่เวิร์กช็อปกันดีกว่า เราจะมาดูซิว่าเราจะได้เซตอะไรกันบ้างนะครับใน 300 ใบนี้นะครับ เอาไงดี ดูลำบากว่ะไปดูเซต P เซตกันดีกว่าเนาะ นี่ครับพยายามจะ เก็บ <laughs> กู้หลายชิ้นนะครับเราจะทำเซตของอะไรก่อน ดูก่อนนะ นี่ครับ ตีไวของทหารนะครับ เริ่มจากอันนี้เลยครับ ตีไวอุ๊ย ว้าว จบเลยจบเลย อ้าวมาดิวันนี้ต้องมีดวงวันนี้ต้องมีดวงบ้างแหละโอ้โหคูดาว บ้าไปแล้ว เอาจริงปะเนี่ย นี่นะทุกคนนี่เดี๋ยวมีให้ดูนะฮะ ทหารอยู่ไหนทหารไปไหนละดูนะทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเซต cooldown ก็ไม่รู้นะฮะแม่ง drop เซต cooldown ไม่หยุดเลย โอ้ตายแล้ว ไอ้สองเกินไปมุ้ย ได้เซต cooldown มาอย่างนี้ ไปไม่เป็นสิครับ ฮะ ไปไม่เป็นสิครับจังหวะนี้ โอ้โหดูดิ เราไปหมดแล้วเราใช้ไปหมดแล้วเราไงดี อันนี้ ตีไวตีไว ตีไวไปตีไวตีไวโอ้โหตีไว ถ้าอีกทีไม่ได้ผมเปลี่ยนนะ อุ้ยเซ็ตเลือด โอ้ยเนาะ cooldown ทหารนี่มากันเป็นฝูงเลย <laughs> นี่ครับเซตจักรกลนะ เดี๋ยว สักครู่ มาหาของดีกันครับ เปลี่ยนครับ มา ทำ cooldown จักรกลกันด้วยครับ300ใบเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างแหละอะไรบ้างแหละอะไรบ้างแหละอือหือ อือหือได้เซตเลือดมาหนึ่งเซต มันไม่ควรได้เซตเลือดป่ะฟะ เซตเลือดเหรอโอ้ตีไว เอาเลยไปทั่วแล้วเราอะ จังหวะนี้ ไปทั่วแล้วฮะทุกคน cooldown มีเปล่าไม่มีอ่ะทีท้าย ไม่มี โอเค กลับ เฮ้ยเราใช้มั่วไปเปล่าวะทุกคนผมว่าผมใช้มั่วไปนะ ใช้มั่วหมดเลยอันนี้ cooldown ครับไป Cooldown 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 โอ้ยใจวันๆว่ะ cooldown ครับ cooldown ครับ cooldown ครับโอ้ย cooldown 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 โอ้ทำไมได้เซ็ตเลือดอ่ะไม่เอาขอ cooldown ขอ cooldown โอ้โหโอ้โหเฮ้ยจุกจุกจริงเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เฮ้ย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 โอ้ หวันเลยฮะโอ้หวันเลย เฮ้ยมันต้องได้สักเซตนะเฟ้ย เราควรจะ เอาละไปสักเซตนะครับ ไม่ไหวแล้วเงี้ยโอ้โห ขอให้ได้สักเซตเถอะตีไวอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้สอง อุ้ย โอ้ตีไวครบเซตละ โอ้ ได้ทหารมาหนึ่งเซตครับโอ้โหเพียเลยตายแล้วได้มาเซตเดียว โอ้ยเครียด โอ้นอสองครั้งมา cooldown โชว์ไปเดี๋ยวเรียบร้อยแตกอะ ก็นะครับผลประกอบการนะครับได้ตีไวทหารเซตเมตรมาหนึ่งเซตแต่อันนี้ผมไม่มีเมตรแล้วครับก็โอเคเนาะ ก็ ช่างเป็นการกดที่ใช้ดวงมากๆเลยนะฮะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ <coughs> ผม SHADOW TH ครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ